สวัสดีครับวันนี้มากันที่ร้านป่ากระบอกสาขาลำปางครับ ชมสัมผัสบรรยากาศห้องแอร์เย็นๆ พร้อมเครื่องดื่มปลามาจิ้มของขึ้นชื่อกันที่นี่ครับ ปลาช่อนกระบอกนะเยี่ยมเยี่ยมครับ อร่อยสดใหม่ทุกวัน สูตรเนี่ยทำมาเมินแล้ว ก็จะมีในส่วนของเครื่องเคียงครับ พืชผักสวนครัวเอ่อนอกจากนั้นครับเขาก็จะเอามาปรุงทำเป็นน้ำซอสครับ ปลาที่นำมานะท่านผู้ชม โอ้ตายยังไม่ถึงห้านาทีเลยอ่านี่ครับแล้วก็นำปลากระบอกครับไปใส่แล้วปิดด้วยใบเตยที่มีความหอมครับ แล้วก็นำไปเผาเผาปอสุกพอประมาณนี่ครับ โอ้ราดซอสน้ำจิ้มเยี่ยมเยี่ยมนี่ โอ้โห เครื่องหมักนี่หอมหอม นี่ครับ โอ้เนื้อเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ นอกจากปลาช่อนกระบอกแล้วครับ ยังมีเมนูแนะนำครับ บอกว่าจะเป็น ปลาช่อนเจ็ดกะรัตปลาดุกฟู ส้มตำปูปลาร้ากะหล่ำน้ำปลาเยี่ยมเยี่ยมยำถั่วพูต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีเมนูมากมายเลยทีเดียวครับ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับ ร้านอยู่ที่ถนนพหลโยธินครับเส้นไหนนะครับใครที่มาแมคโครครับ จะอยู่ก่อนถึงแมคโครซ้ายมือ การันตีความอร่อย